อันนี้เป็นเทคนิคการเรียง แหล่งอ้างอิงนะครับในบรรณานุกรมครับ ก็มีข้อกำหนดเล็กน้อยนะครับว่าแหล่งอ้างอิงแต่ละชิ้นเนี่ย จะต้องเว้นกันด้วยการกด enter นะครับ แต่ถ้าแหล่งอ้างอิงภายในชิ้นเดียวเนี่ยห้ามเคาะ enter มาเด็ดขาดนะครับ จะต้องเป็นการพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ สัญลักษณ์ไอ้ตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่คือแสดงว่ากด enter นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าแต่ละแหล่งอ้างอิงเนี่ยผมกด enter ไปบรรทัดต่อไปเนี่ยไปแค่แหล่งอ้างอิงละครั้งนะครับ นี่คือ สำคัญเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะ ช่วยไม่ถูกนะครับ ตัว Word จะช่วยไม่ถูก คราวนี้เนี่ยการเรียงนะครับ ข้อกำหนดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ทำทีละภาษานะครับ ตอนนี้ผมมี 2 ภาษานะครับ ที่จะมาสาธิตให้ดูเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ให้ทำทีละภาษา ถ้าเกิดทำรวมทั้ง 2 ภาษาเนี่ย ตัว Word เนี่ยเขาจะเอาภาษาอังกฤษขึ้นก่อน นะครับ ซึ่ง เราเนี่ยจะใช้ภาษาไทยขึ้นก่อนนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็คือคลุมดำนะครับให้หมด นี่ผมลองเอาออ่างไว้ข้างบนนะครับ ต่อมาด้วยกอไก่ นะครับกอไก่ขอไข่ ยอยักษ์จอจานมาดูกันนะครับว่ามันจะเรียงยังไง ก็คือคลุมดำนะครับ เฉพาะที่เราต้องการเรียงนะครับ นั่นก็คือภาษาไทย ครับผม จากนั้นไปที่เนี่ยครับง่ายๆครับตัวนี้นะครับ ตัว A ตัว Z เนี่ยครับแล้วก็มีลูกศรชี้ลงนะครับ เรียงลำดับคลิกเข้าไปปั๊บ ให้เลือกที่ย่อหน้านะครับ ชนิดข้อความ ตามนี้นะครับ จากน้อยไปหามากนะครับ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ ครับผมแล้วก็ เลือกตกลงนะครับ คลิกเลย ปั๊บเห็นไหมครับ คลิกเดียว ก็จะเรียงให้เสร็จแล้วครับ เรียงเสร็จแล้วครับ มีหลายหน้าก็คุมหลายหน้าได้นะครับเอามาดูภาษาอังกฤษบ้าง ตัว C ต้อง 3 ตัวนี้ตัว C ต้องมาก่อนนะครับ เรียง C J แล้วก็ R เหมือนกันนะครับ เรียงคุมดำไปเลย แล้วคลิก ย่อหน้าข้อความจากน้อยไปหามากตกลงปั๊บ นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เรียงบรรณานุกรมง่ายๆครับ